สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 มานำเสนอครับ โลกแห่งละครชีวิตจริง โลกนี้คือละคร บทบาทบางตอน ยอกย้อนเร้าใจ ไม่ผิดอย่างเพลงเขาร้องอย่างนั้นจริงๆ ดูข่าว 10 ตำรวจตรีนรวิทย์ขี่บิ๊กไบค์ชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิต ไปบวชพร้อมพ่อ เพื่ออุทิศผู้ตายแล้วต้องสึก เพราะผิดกฎพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็ดี อ่านโพสต์ของคุณบุญเกื้อปุษเทโว ประกาศขอขมากรรมเป็นวาระสุดท้ายชีวิต เมื่อมะเร็งระยะสุดท้ายมาเยือนก็ดี และอ่านโพสต์คุณโบณัฐฐาในฐานะคู่คดีความกับคุณบุญเกื้อ ประกาศอโหสิกรรมก็ดี ในยอกย้อนแห่งละครแต่ละชีวิตนั้น มันสะท้อนใจอย่างไร บอกไม่ถูก คิดแล้วก็รักประเทศไทย รักหัวใจพี่น้องไทย รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกคน โลกไม่เคยโหดร้าย โลกไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่มนุษย์เรานี่แหละ บางครั้งทำให้ดูมืดดำโหดร้าย บางครั้งทำให้สดใสด้วยลำแสง โกรธ เกลียด อาฆาต พยาบาท ชิงชัง ถ้าเราไม่มีรัก ไม่มีเมตตา ไม่มีอภัยให้ต่อกัน มันก็จะพันเป็นห่วงโซ่แห่งเวรกรรม ตอกตรึงให้แต่ละคนหมุนวนไปไม่สิ้นสุดพี่น้องเอ๋ย ผมจะบอกว่าเศร้าหรือสุขดีล่ะกับพวกเรา นักแสดงละครชีวิตร่วมโรงด้วยกันทุกคน โพสต์คุณบุญเกื้อกับโพสต์คุณโบณัฐฐาทำให้ผมเห็นอนาคตบ้านเมืองไทย น่าอยู่ น่ารัก และไปรอดแน่ ยืนยันได้จากจิตเดิมแท้ของไทย ผ่านคุณบุญเกื้อและคุณโบ อ่านดูนะ ข้อความในโพสต์คนทั้งสอง เริ่มจากคุณบุญเกื้อผู้กำลังจะลาก่อน บุญเกื้อบุตรเทโว ผมเองอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน 10 วัน จึงต้องออกมากล่าวคำอำลาต่อญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคน และถือโอกาสนี้ขออโหสิกรรม ไม่เอาโทษต่อกัน เลิกแล้วต่อกัน อย่าได้มีเวรกันต่อไปเลย เนื่องจากมะเร็งเยื่อบุช่องท้องเข้าสู่ระยะสุดท้าย แรงถอยลงอย่างรวดเร็ว จนยืนไม่ได้ แม้จะยังมีกำลังใจดีอยู่ ผมคาดคะเนว่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน 10 วัน เมื่อถึงวาระสุดท้าย ผมจะตั้งจิตกำหนดอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วภาวนาบทพุทโธ ออกเสียงว่า พุทโธ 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 จนค่อยๆหมดแรงดับไปด้วยอาการสงบ เมื่อโพสต์คุณบุญเกื้อแพร่ออกไป มิตรสหายและใครต่อใคร เชื่อว่าคงแป้วในหัวใจ โพสต์เป็นกำลังใจบ้าง อธิษฐานขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง ช่วยให้โรคภัยจางคลายบ้าง และในจำนวนมากมายนั้น คู่กรณีความของคุณบุญเกื้อรายหนึ่ง คือคุณโบก็โพสต์ดังนี้ โบณัฐฐามหัฒนา โบมีคดีหมิ่นประมาทที่ฟ้องคุณบุญเกื้อไว้นานแล้ว ทั้งทางแพ่งและอาญา ศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องแล้ว วินิจฉัยว่ามีมูล และนัดสืบพยานวันที่ 17 ถึง 18 มีนาคมนี้ เช้านี้ได้ทราบข่าวการป่วยหนักและคำกล่าวอำลาขออโหสิกรรม โบขอถอนฟ้องและอโหสิกรรมทุกอย่างไร้ซึ่งการติดค้างใดๆ และหากอภัยทานในครั้งนี้จะมีผลบุญใดๆ ก็ขอส่งผลให้คุณบุญเกื้อได้มีช่วงเวลาแห่งการเดินทางสู่สุคติอย่างสุขสงบตามที่ตั้งจิตไว้ ปราศจากความทรมานทั้งใจและกาย หรือหากยังมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็ขอให้อาการดีขึ้นเป็นลำดับ ขอส่งความปรารถนาดีไปยังครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ด้วยมรณานุสติว่าเราทุกคนจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาติไม่ช้าก็เร็ว และเมื่อเวลาของเราแต่ละคนมาถึง ก็ขอให้ความทรงจำที่ดีเป็นเครื่องปลอบประโลมใจด้วยค่ะ ครับ จิตงามและจิตสูงจริงๆ นอกจากคำว่าประเสริฐ ก็คงไม่มีคำอื่นเหนือกว่านี้ที่เหมาะสมกับคุณโบ ผมเชื่อว่าคุณบุญเกื้อต้องได้อ่านโพสต์นี้แน่ และความงดงามแห่งใจอภัยต่อกัน การไม่มีอะไรทางอกุศลติดค้างต่อกัน สิ่งที่คุณโบทำนี่แหละ จิตสงบ จิตโปร่งใส คุณบุญเกื้อจะเป็นเชื้อไฟก่อเกิดปาฏิหาริย์ดังคุณโบกล่าวก็เป็นได้ ภาษาคุณโบเขียนไม่ใช่ภาษาหนังสือโลกสวย หากแต่เป็นภาษาจิตประภัสสร คือจิตประเสริฐเดิมแท้ย่อมมีพลัง กลับไปดูเรื่อง10ตำรวจตรีนรวิทย์ขับบิ๊กไบค์ชนคุณหมอกระต่ายบ้าง จะไม่พูดเรื่องความผิดความถูกในคดี เพราะนั่นชัดเจนในตัว จนไม่มีความจำเป็นต้องขยี้ขยำอะไรอีก แต่จะคุยในด้านละครชีวิต ถามว่า10ตำรวจตรีนรวิทย์ผิดไหม ต้องตกเป็นผู้ต้องหาไหม นั่น1,000,000%อยู่แล้ว แต่ประเด็นดราม่าคือที่10ตำรวจตรีนรวิทย์กับพ่อไปบวช แล้วประชาคมโซเชียลถามอื้ออึง บวชได้หรือ สมควรหรือ บวชหนีคดีหรือ หรือบวชด้วยเจตนาใด จากอื้ออึงเหล่านี้เดือดร้อนไปถึงวงการพระว่าวัดไหนบวชให้ บวชได้หรือ เพราะเป็นผู้ต้องหาขับรถชนคนตาย ร้อนถึงสำนักพุทธต้องออกมาบอกว่า ตามพระวินัยแล้วไม่สามารถทำได้ เนื่องจากเป็นผู้ต้องคดีอาญาที่ยังไม่สิ้นสุด ซึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจแล้ว ตกลงเพื่อปัญหาไม่ลุกลามไปกว่านี้ พระนรวิทย์ก็ต้องลาสิกขาตามรายละเอียดที่ขออนุญาตยกมาจากข่าวดังนี้ พระครูสถิตบุญยวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดด่าน และเจ้าคณะเขตยานนาวา พระอุปัชฌาย์ที่บวชให้พระนรวิทย์และพระนิคม บิดาพระนรวิทย์บอกว่า เมื่อวานเจ้าอาวาสวัดปริวาสโทรศัพท์มาตอนบ่ายโมง ขอให้ช่วยไปทำพิธีบวชให้กับตำรวจทั้งสองนาย โดยใช้คำว่าขอให้ช่วยสงเคราะห์ อาตมากับเจ้าอาวาสวัดปริวาสมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน จึงไปบวชให้โดยไม่ได้ถามเหตุผลหรือรายละเอียด เพราะปกติแล้วการรับบวชปกติได้รับการพิจารณากลั่นกรองจากเจ้าอาวาสมาแล้ว โดยตำรวจทั้งสองนายบอกว่าจะบวชเป็นเวลา3 วัน ทั้งนี้ตามกฎมหาเถรสมาคมระบุว่าผู้ที่จะมาบวชได้จะต้องมีการตรวจสอบประวัติจากเลขบัตรประชาชนก่อน เพื่อป้องกันบุคคลที่หนีคดีมาบวช และหากเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ในระหว่างการดำเนินคดี แม้ศาลจะยังไม่ตัดสินความผิด แต่หากต้องมีนัดรายงานตัว ก็ไม่ควรให้บวช เพราะการห่มผ้าเหลืองไปรายงานตัวเรื่องทางคดีอาญานั้นถือว่าไม่เหมาะสม กรณีการบวชของข้าราชการตามหลักต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้างาน และมีหนังสือมายืนยัน เพื่อใช้อ่านในโบสถ์ขณะทำพิธีอุปสมบท แต่กรณีพระนรวิทย์ไม่มีเอกสารมา แต่มีผู้บังคับบัญชายศพลตำรวจตรีมารับรองด้วยตัวเอง และมีตำรวจมาร่วมพิธีเต็มโบสถ์ ซึ่งก็เพิ่งเคยเจอกรณีที่ข้าราชการบวชแล้ว ผู้บังคับบัญชาเดินทางมารับรองเองเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็พอจะประเมินได้ว่า เกิดจากความสัมพันธ์อันดี เจ้าอาวาสจึงช่วยสงเคราะห์ เพราะปกติเวลาตำรวจควบคุมฝูงชนมาปฏิบัติงาน วัดปริวาสก็จะเอื้อเฟื้อสถานที่ให้พักอยู่เป็นประจำ สำหรับบรรยากาศในการทำพิธีอุปสมบทเมื่อวาน สังเกตเห็นว่าพระนรวิทย์แสดงอาการว่ามีปัญหาภายในจิตใจ ดูแล้วน่าเป็นห่วง คล้ายอาการคนซึมเศร้า ส่วนการที่พ่อบวชด้วยเมื่อวานนี้ พ่อของพระนรวิทย์เองก็ตื้นตันถึงกับร้องไห้ออกมา แต่อาตมาก็ไม่ได้ถามอะไร เพราะโดยมารยาทไม่ควรไปล้วงเรื่องส่วนตัวของผู้ที่จะบวช แต่ก็ได้แนะนำว่าบวชแล้วให้เน้นปฏิบัติธรรมด้วยการเข้ากรรมฐานเพื่อบำบัดจิตใจ ซึ่งอาตมาก็ประเมินว่า เหตุที่เจ้าอาวาสอนุญาตให้บวชเป็นเพราะมองเรื่องจิตใจเป็นอันดับแรก เรื่องกฎเกณฑ์มาทีหลัง อย่างไรก็ตาม หลังครองผ้าเหลืองไม่ทันข้ามวัน ปรากฏว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง อีกทั้งเจ้าอาวาสวัดปริวาสก็ได้รับการติดต่อจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อาจเป็นเพราะการบวชที่น่าจะไม่ได้เข้าระบบถูกต้อง ทางเจ้าอาวาสเองก็บอกกับอาตมาว่า ทางเดียวที่จะระงับปัญหาได้ก็คือต้องให้พระนรวิทย์สึกออกไป ได้พูดคุยกับเจ้าตัวแล้วก็ยินยอมที่จะสึกในวันพรุ่งนี้ โดยวันนี้จะไปร่วมพิธีศพของผู้เสียชีวิตอีก1วัน แล้วจะกลับมาสึกที่วัด แต่ยังคงให้นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดต่อไป ส่วนพระพ่อจะบวชต่อให้ครบกำหนด3วัน ก็เป็นเช่นนี้แหละครับ ชีวิตในหนังละคร คนเขียนบทเป็นผู้กำหนด แต่บางทีชีวิตในโลกเป็นจริงที่สังคมกำหนดมันทั้งยอกย้อน และทั้งย้อนแย้งโหดร้าย หาบทจบไม่ได้จริงๆ หรือนี่ที่เรียกโศกนาฏกรรมของสัตว์มนุษย์ พระวินัยหรือศีลพระทั้งหมด 227 ข้อ ผิดไม่ผิด พระพุทธองค์ตรัสบอกให้ยึดเจตนาผู้กระทำเป็นหลัก ถ้าพูดแบบเอาตามตาเห็นและตามตัวหนังสือ สิบตำรวจตรีนรวิทย์บวชไม่ได้ แต่ถ้าพูดตามเจตนาผู้ขอบวชและพระอุปัชฌาย์ผู้บวชให้ กรณีนี้ผิดนั้นผิดกฎมหาเถรสมาคม แต่ไม่ผิดหลักตามเจตนาพระพุทธศาสนา โจรองคุลิมานฆ่าคน 999 คน เจอพระพุทธองค์ทั้งที่จะฆ่าพระพุทธองค์เป็นคนที่ 1,000 แท้ๆ แต่เวลาเดียวกันนั้นเมื่อโจรองคุลิมานสำนึกผิดกลับใจ พระพุทธองค์ทรงบวชให้เป็นพระองคุลิมานในการนั้น สรุป การให้ที่ยิ่งใหญ่และสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือการให้อภัยทาน โทษทันและกฎกรรมเป็นส่วนของเขา อภัยทานนั่นคือส่วนของเราก็เลือกเอาละกัน คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ